ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจ พ้อกันบรรยากาศหลัง สลากกินแบ่งแตกออกไปพี่น้องโอ้นะ2-3 มือมานี่แอดมินเจี๊ยบติดธุระนะคะติดธุระส่วนตัวบ่ได้พ้อกับ FC ก็โทรมานึ่งทึ่งเถื่ออยู่โอ้ นะขอบพระคุณหลายๆสำหรับใครที่มีโชคนะคะมีโชคกับสลากกินแบ่งเพิ่นออก626นะคะเนาะ626 3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง อะไรมาให้79 78 78พี่น้อง
78
ผู้ใดมีโชคมีหมานบ่สำหรับ แนวทางงวดที่ผ่านมา ผู้ใดเข้าพี่น้อง78ออก78เข้าเต็มๆเลยพี่น้องสำหรับ ขาดปั้ด เสี้ยนขาดปั้ด แตกซะให้มาแต่ตองวด ให้มาแต่ตองวดเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผม
แนวทางของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นให้ไว้จังซี่พี่น้อง แล้วก็วงกลม66นะคะนี่เป็นชุด แตก อันนี้มันเป็น62ที่ตองวดเพิ่นวงกลมนี่ เข้าเต็มๆนะสำหรับขาดปั้ดเข้าตรงๆ78บนออกล่างล่างออกบน ออกตรง <laughs> FC โอ้ยโทษมากข่อยเสียดายหลายแอดมินเจี๊ยบนะข่อยเสียดายหลาย ช่วง2-3 มื้อแอดมินก็ติดภารกิจส่วนตัวอยู่นะพี่น้องเนาะบ่ได้พ้อกับ FC เฮา นี่ผู้ใดมีโชคมีหมานนำบ่78นี่เพิ่นให้ มักคัก นะสำหรับขาดปั้ดนี่ต้องมึงดีๆเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับ
แตกแล้วแตกอีกแตกแล้วแตกอีกนะคะสำหรับแนวทางของขาดปั้ดเห็นบ่พี่น้อง ชุดตองวด
มีชุดเดียวนี่แหละ
นี่ชุดเดียว
สำหรับงวดที่ผ่านมา
ไปทีเดียว
อืม
ห้องสุดท้ายแอดมินเจี๊ยบกติดธุ
อืม
ระส่วนตัว เพิ่นก็ทิมไว้จังซี่ล่ะทิมไว้แบบนี้เลย FC ก็ว่าโอ้ขอยเห็นอยู่แอดมินเจี๊ยบมาหาเฮงก็ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่78ข่อยบ่มักเพิ่นว่าอันนี้คันแม่นนั่นก็ออกทั้งบนทั้งล่างอีกนี่
ครับ
66เพิ่นวงกลม66กับ78พี่น้อง รอบนี้ก็อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเตรียมสิปล่อยแล้วล่ะแต่ว่ามีทีมงานต้องไปหา อุปกรณ์ให้เราอยู่นะเพราะว่าเอาต้องใส่คำนวณ คอยรอติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางต่องวดขาดปั้ด ติดตามกับทีมงานไว้ หลายท่านหลายคนก็เห็นแล้วก็ทิมแนวทางของเราข่อยบ่มักแอดมินเจี๊ยบนี่แตกอีหลีพี่น้องแตกแตกแล้วแตกอีกแตกในชุด3ตัวแล้วเพิ่นก็คัดหน่อยพร้อมสำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมา แนวทางวันที่16ที่ผ่านมาขาดปั้ดมีสำนีพี่น้อง มีแค่นี้แล้วก็วงกลมทิ้งไว้ ข่อยเห็นอยู่ข่อยบ่มักนำเพิ่น โทรมาใจหลายๆหลังสลากกินแบ่งแตกออกไปล่าง2ตัวล่าง78บน626เนาะแต่เพิ่นวง66พี่น้อง นะ รอติดตาม เฮ้ตัวนี้กดหรือยังนี่อ๋อกดแล้วนึกว่าไม่กดก็รอติดตามไปนำกันสำหรับแนวทางวันที่1เมษายน2567นะ ติดตามหน้าเพจ Facebook ไว้หน้าช่อง YouTube แต่ว่าสำหรับวันนี้ สำหรับ มื้อนี้เพิ่นให้แนวทางลาวพัฒนามากกว่าเลยและก็พิเศษ คัดสุดๆนะคัดสุดๆคัดอีหยังไรแอดมินเจี๊ยบ เหลือ3คู่เท่านั้นนะ3คู่เน้นๆผู้ใดสิไปสิกลับ พิจารณามึงเพราะว่าเพิ่นให้ไว้ก่อนเลยผู้ใดที่ว่าโอ้ข่อยเสียดายเด้78แอดมินเจี๊ยบเอ้ย เห็นอยู่บ่ได้เอานำเพิ่น แนวทางลาวพัฒนาให้มาแล้ว สำหรับรัฐบาลไทย เราจะไปตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แนวทางบ่คือหมู่สำหรับขาดปั้ดนะ ไม่เหมือนใคร แล้วก็แตกคือแอดมินเจี๊ยบไว้นี่มันจะแตกอยู่ในชุด3ตัวของเพิ่น จะแตกอยู่ในชุด3ตัวแต่ว่าผู้ใดตัดถือบางที่ไปอยู่ทางหน้าพี่น้องบางทีไปอยู่ด้านหน้าบางที่ก็อยู่ขนาดอยู่ท้ายนี่แต่ว่ารอบนี้ให้ว่าเขาเต็มๆเลยนะให้ว่าเขาเต็มๆเลย รอติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาใครที่ยังไม่เห็นนะนี่ ขาดปั้ดเราเขาว่าจะเขาว่าเขาพี่น้องนี่78แตกตึม เอาไปก่อนสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะแอดมินเจี๊ยบก็จะให้แนวทางลาวพัฒนาไปก่อน เป็นวันที่เท่าไหร่ FC นะ17มื้อนี้เป็นวันที่18เอ๊ะปากกา จะออกไหมปากกาจะออกไหม กาจะออกไหมปากกาแดงไม่มีหาปากกาแดงให้หน่อยนะปากกาแดงจะออกไหม เล่าขาดปั้ดพี่น้องนะ ให้แนวทางไล่วันไปก่อน เน้นๆเลยหรือว่าผู้ใดเห็นคลิปแล้วอยากไปก่อนมือนี้ก็น่าจะสุหอดมืออื่นมาสั่นให้พิจารณาเอา นะ เพราะว่าให้เป็นแนวทางเท่านั้นมีเข้ามีหลุด อ่ะปล่อยแนวทางลาวพัฒนาก่อนนะเป็นวันที่18ลาวขาดปั้ด18 เดือน 3 67ปากกาแดงหายหมดเลยอยู่ในตะกร้าหรือเปล่า นะ ที่สำคัญพี่น้อง ที่สำคัญนะ3คู่เท่านั้น ให้ว่าเพิ่นเน้นให้สุดๆเลยเพิ่นอยากให้ FC มีโชคมีหมานำเพิ่น มักวัตถุคู่ได้ไหม <laughs> นะ ตัวเดียววิ่งตัวเดียว5นะจะ5นะคะ สิบนสิล่างพิจารณาเอาเพิ่นให้มาสั่นตัวเดียวนะคะครูโลวิ่ง5นะคะ มาแห้งกับมักน้ำเหล่าอยู่ อันนี้ก็จะตามอยู่ <laughs> หรือจะแตกวันนี้ก่อนน้องมาเอง <laughs> ไปได้ได้พี่น้องเด้อ นะ วันนี้มีโชคมีหมาน้ำบอ78โอ้พี่น้อง นะอ่ะนะแนวทางลาวพัฒนาลาวขาดปั้ด เป็นของวันจันทร์ที่18มีนาคม2567ตัวเดียว5นะตัวเดียว5จับคู่ มีหาหนึ่ง3คู่เน้นเน้นเน้นบัดเลยพี่น้องนะคะเป็นตัวเด่นบัด นะ59 57ตัวกันนะ56ตัวกัน56พี่น้อง เด่น3คู่นะคะ ยังไม่เก็บจะว่อง3เลยเพราะว่า ทีมบ่ได้ ติด5ขั้นเขียวหลายหลังสลากินแบ่งแตกออกไป78 <laughs> ปล่อยแนวทางลาวพัฒนามาเลย นี่ ตัวกันนะไหม56มีโอกาสกลับหัวนะ อ้าว พี่น้องเห็นแล้วก็จะได้แคปภาพไว้นะคะชัดทุกจอไหมแนวทางลาว พัฒนาลาวขาดปั้ดเป็นของวันจันทร์ที่18มีนาคม2567ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามกดถูกใจ สิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆแนวทางด่วนๆจากขาดปั้ดนะเฉพาะทีมงานเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของขาดปั้ดแตกแล้วแตกอีก FC บ่มักน้ำเพิ่น นี่สำหรับวันจันทร์เพิ่นว่า ขั้นเขียวหลาย3คู่เน้นๆ56คือตัวกันนะไปบ่นะบ่มักก็บ่เป็นหยังค่อยมักชุดเทิงนะงบน้อยไอ้มิเจ็บกับวงให้แล้ว ฝากตอน FC หลังสลากกินแบ่งแตกออกไปเพิ่นกับปล่อย ชุด แนวทางลาวพัฒนาออกมาพี่น้อง แคปภาพนะคะแคปภาพเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นชัดไหมนะคะ เพื่อมีโชคมีหมานำกันพี่น้องนะ ขอบคุณแนวทางจากเซียนขาดปัดกันหลายๆ แบ่งปันให้ FC ผู้ใดบ่อยากพลาดนี่พี่น้อง 51 59 57นะตัวกัน 56 แล้วก็ตัวเดียว 5แคปภาพพี่น้อง ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังนะ ชัดไหมนะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเพิ่นก็คอยรอติดตามน้ำทีมงานเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ